ก่ต่อให้เจ้านายอินยาเอาดาบมาแทงค่ารอยเล่มพันเล่มข่าก็ยอมข่าขอแค่ชีวิตดาราน้อยดาราน้อยอยังปลอดภัยท่านรู้ได้ยังไงถ้ามันคิดจะเอาชีวิตดาราน,น้อยมันต้องส่งร่างกลับมาแล้วนี่มันจับตัวไปเพื่อต่อรองกับเรา นรสิงห์พวกนรสิงห์หรือเปล่าไม่ว่าใครข้าจะต้องเอาตัวหลานของข้ากลับมาให้ได้แต่มารันมาเจ้าต้องเข้มแข็งเจ้าต้องเข้มแข็งให้สมกับเป็นเมียของแม่ทัพติดสาเป็นน้องของเจ้าปร,รันมา อยู่ที่วิหารสีพิสยาข้าต้องการคำตอบว่าสิ่งใดข้าถูกห้าไม่ให้เข้าไปในนั้นมีแค่ปารันมาที่เข้าออกได้กับนักบวชนักบวชสีพิสยามีนักบวชหญิงชื่อเมืองมากเป็นคนดูแลทุกอย่างที่วิหารหลวงแล้วก็หอขวัญเมืองแล้วถ้าเราจับนักบวชหญิงเมารีดเค้นความลับละ่ะ เออาจจะใช้แต่กำลังนะสีหัสษาเจ้ารู้ไหมนักบทย่อมถือสัตว์ทุกคนยอมตายแทนคลายความลับสำคัญและเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จะหมดหนทางในการทำลายกำแพงเมืองดาบง้างปากคนบางคนไม่ได้ความไว้ใจต่างหากคือจุดอ่อนของมนุษย์ห,หลักแหลมรอบคอบเสียดายที่แม่ทัพของข้านั้นมีฝีดาบที่เกลี้ยงกา ด้อยด้านสมองหัดเรียนรู้จากเจ้านางซะบ้างความงามกับไหวพริบนั้นไม่แพ้กันเลยไหวพริบของข้าหรือจะสำคัญเท่ากับพลากกำลังของท่านพร้อมกับเหล่ากองทัพนักรบของศรีคษาที่พร้อมจะค้นบัลลังก์ปารันมาไม่ต้องห่วงเจ้านางข้าสัญญาว่าข้าจะตัดหัวปารันมายกให้ท่าน Âu hủa mình mới sẵn quê pháp hèn Trời đã là nó cho mày Vẫn mới chưa cho đã là nói lời ถ้าไม่ทับตามหาต่อไปอย่าหยุดจนกว่าจะได้ตัวดาราน้อยกลับมาแล้วค้าจะกลับไปมองหน้ามาันมาได้ยังไงทุกลมหายใจของน้องน้อยมีแต่ความหวังว่าจะได้กอดลูกอีกครั้ง ป่านนี้ลูกคงเรียกหาแต่ข้าแล้ว ลูกค้าจะกินยังไงจะอยู่ยังไงแร้วมันทำลายลูกค้าหรือเปล่าข้าทำให้เจ้าจะราน้อยถูกจับตัวไป ข้าผิดเองไม่ใช่ความผิดของเจ้าพินทุกจะเป็นความเลวของพวกมันที่ร่วมกันเกาะกรรมชั่ว เราจะต้องกลับมาพร้อมกับสิ่งที่ข้ายอยากรู้ที่สุด ผู้พันย่งยงใหญยรักมาจากด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอที่นำทางเราพบจาทุกชาติไปแค่มีเธอคอยรำพันคำน ว่ฉันไว้ให้รับรู้สึกหัวใจวันพรุ่งนี้มาต้องพบเจออะไรไม่วั่นไหวเพียงข้างกายฉันมีเธอต่อให้ฉันต้องสูญเสียส เธอเพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอหากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอใจดวงนี้ท่านกลับมาทำไมกลับมาทำไมถ้าไม่มีดาราน้อยน้องน้อยพี่ชายรู้เนี่ยมาน้องน้อยจะปวดแค่ไหน พี่ชายเองก็รู้สึกไม่ต่างไปจากน้องน้อยดาราน้อยข้าต้องการดาราน้อยพาลูกกลับมาให้ข้าดาราน้ยคือหัวใจของเราสองคนพี่ชายสวดมนต์ภาวนาขอให้ลูกปลอดภัยช่่ยพี่ชายนะน้องน้อยดาราน้อยจะต้องไม่เป็นอะไร ฉันจะพาลูกกลับมาหาจะตายฉันก็ยยอมตาเพื่เธอใจดูนีมันรักเธม่สื่อลาระนจะรักเธอตลอดไป มีนักบวชหลายคนเดินทางมาจากแคว้นต่างๆเพื่อสวดมนต์ให้สีพิษยาพวกท่านมาจากที่ใดกันบ้าง ราชนีแห่งแคว้นพานสีส่งข้ามาร่วมสวดมนต์ให้แผ่นดินท่านส่วนนักบวชตาบอดบำเพ็ญศีลในป่าอย่างข้าก็ทุดมรอนแรมไปทั่วเพื่อจะได้ภาวนาต่อนหน้าสิ่งศักดิ์สิทธ,ธิ์นักบวชตาบอดอย่างท่าน คงจะลำบากมากกว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่ตาข้าจะมองเห็นหรือไม่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคใจข้าตั้งหากแหละที่เป็นพลังมีศรัทธาแรงกล้าย่อมจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ข้าขอสวดมนต์ที่สี่พิษยาข้าก็ปิติเหลือเกินเรา ขอต้อนรับนักบวชตัวแทนความดีทุกคนข้าขอสวดให้ดินแดนของท่านในยามสงครามเช่นนี้เกิดมาเป็นนักรบก็ต้องทำทุกอย่างให้มันชนะ ามันเป็นศัตรูสิ่งเดียวที่มันจะต้องได้รับคือความตาย